ก็วันนี้เราจะมาสอนผู้ชายแต่งหน้ากันในลุคเบาๆกันนะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Knack Chira Channel นะคะ และนี่คืออะไร อุปกรณ์แปลงร่างของเซรามูน เมคอัพ
เกลียดอะ ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะได้ลงหรือเปล่าเป็นการถ่ายแกล้งๆแต่งหน้าไปงานแต่งวันนี้งานผิวนะคะบ๊อบ
แต่ตอนเนี้ยเบสก็คืออยู่ในเล็บหมดเลย ไม่มีอะไรติดหน้าเลยไม่สังเกตหรือเปล่า
ว่า
มาในธีมอะไร
ใช่เราจะไปงานแต่งกันไงเพื่อไปงานแต่งที่เป็นได้แค่แขกรับเชิญกระจกบางหมดเลยอะกระเทยไม่ profess เลย
ฉันสายตาไม่ดี
ใช้ Laneige ค่ะก็คือวันนี้อาจจะไม่ contour เพราะว่าสี Laneige ก็คือเข้มแล้วฉันไม่ได้หยิบคอนซีลเลอร์มาแน่เลยว่ะไม่เป็นไรเราสามารถกลบรอยสิวได้ด้วยคาวิวเพราะว่า ปกปิดมาก ตึบจริงคือคาวิวคือแบบเอารอยสิวอยู่แล้วเกด
ขอแบบลง
นี่คือเกดนะคะ ที่เป็นต้นกล้วยอยู่ตรงนี้
ต้นไม้พูดได้
เกดเธอเข้ากล้องสิฉันเถอะไปเธอไม่รู้จะเถอะเป็นไงแล้วนะเพื่อน
ปูถอยจะไม่รู้จะถอยยังไงแล้ว
เดี๋ยวเราจะไปที่ไหนกัน
เราจะไปกันที่ โรงแรมฮิลตัน
นี่คืออยู่ pattaya มายังไม่เคยขึ้นฮิลตันเลย แบบเอ๊ะก็เรานอนบ้าน
เคยไปแต่เซ็นทรัล pattaya
เคยไปแต่เซ็นทรัลแต่ไม่เคยขึ้นฮิลตันเลยคนชอบถามว่าที่พักไหนดีหรือว่าร้านอาหารอันไหนอร่อยก็คืออ้าวฉันไม่อยู่บ้านฉันก็กินข้าวบ้านนอนบ้านสิอาเกตเพชรบูรณ์มีอะไร
มีเขาค้อ แค่นั้นแหละ
รู้แค่นั้น
จบการ review อยู่แต่บ้าน
ถามฉันสิฉันตอบได้ว่าในนรกมีอะไร ตอนที่เราเข้าไปเช็คอินใหม่ๆเราก็จะเจอสุวรรณก่อนเป็นคนแรกใช่เขาก็จะมาต้อนรับเราอ่านรายชื่อเราจากบัญชีหนังหมาว่า คุณพร้อมจะเช็คอินแล้วหรือยัง
ทำอะไรมา โอเค
บาปกรรมของคุณมีเท่านี้คุณจะได้ไปห้องสวีทห้องนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อมีห้องสวีทด้วยเหรอ
ใช่
แม้แต่นรกก็แบบมีแบบ ไอ้นี่เหรออภิสิทธิ์งี้เหร่อ
ใช
ชนชั้นเหรอ
แรงมากนะเราจะไม่แบบ
ชนชั้น
หลุดพ้นไปจากอะไรแบบนี้หรอ
แล้วใครที่สะสมแต้ม reward เยอะๆตอนมีชีวิตอยู่ก็จะได้ลงไป
ไปไหน
ชั้ นเซอร์ไพรส์ชั้นที่ดีที่สุดก็คืออเวจีฟลอร์
คือ
ในนั้นก็จะมีจากุชิใช่ถูกต้อง
คบกันได้
จะมีจากุชิมีกิจกรรมปีนหน้าผา โรยตัวลงจากต้นงิ้วอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ฟังไม่ฟังไม่ฟังไม่ไปไม่ไปไม่ไป
แล้วก็จะมีเด็กเอ็นอย่างแบบว่ายมบาลที่หล่อๆล่ำๆอย่างเงี้ย เราจะเรียกว่าเด็กเอ็น
สักพักหนึ่งหายห่างคนธรณีสูบ
ไปไม่ถึงงาน
ต่อไปนะคะก็เดี๋ยวเราจะใช้อายแชโดว์นะเป็นของเมลินดานะคะอันนี้เขาส่งมาให้แบบเยอะมากเป็นรุ่นใหม่ของเขามี5สีด้วยกันนะคะ อันนึงอีกอันนึงโผล่มาแล้วลูกอ่ะประมาณนี้นะคะก็นั่นแหละเอาเป็นว่าอยากดู review บอกได้แต่ว่าวันนี้เราจะใช้อันนี้ก่อนทุกคนฉันจะใช้สีชมพูนี้แหละ คำว่าได้อยู่สรุปแล้วมันได้ไหมเพื่อน
เอาจริงๆมันเคยใช้ในกรณีที่แบบว่ามันมีเสื้อตัวหนึ่งของเพื่อนเวลาเราไปตลาดกันเนี่ยเพื่อนหันมาถามว่ามึงตัวนี้สวยไหมในใจเราคือแบบ มันก็ไม่ได้สวยอะไรขนาดนั้นแต่ถ้าเพื่อนอยากได้มันก็ได้อยู่เข้าใจปะ
สำหรับนี่เองเราคือสมมติว่าถ้าเรา review ว่าได้อยู่คือมันได้จริงๆนะทุกคนก็คืออ่ะมันผ่านมันโอเคมัน not bad อะไรเงี้ย
ใช้ต่อจากแน็กซึ่งเป็นสีชมพู
ก็เช็ดก่อนเนี่ยเช็ดผ้าทำไมเอ้ยไม่ใช่
เจ็ดน้อย
หน้ากากทำไม เช็ดหน้ากากทำไม อันนี้มันใช้แล้วเช็ดไหม
ช่วยด้วยลืมบอกว่าวันนี้เรามานอนกันที่บ้านของ Knack Chira Channel
เป็นไงบ้างคะประทับใจไหมคะ
ประทับใจก็คือเมื่อคืนมีวงดนตรีมาขับกล่อม มีโชว์เป็นนางรำไทยมาแบบ
จริงเหรอ
โชว์อยู่ปลายเตียง
มึง underestimate บ้านกูมากบ้านกูเต้น cover กันแล้ว
จริงเหรอ
อันนั้นมันโชว์ชุดเก่า
เอาเหรอกูดูโชว์เก่าเหรอ
ใช่ ใช่มึงดูโชว์เก่าอ่ะใช้ที่ปัดแก้มค่ะเขาก็ส่งมาให้อีกแล้ว8สีคือเยอะมากรุ่นใหม่ที่เขาออกมานะคะที่ปัดแก้มใช้ของเมลินดาอันนี้นะคะเป็นสีเบอร์08
ยัง ไม่เยอะใช่ไหม
ถ้าโอมจะแต่งงานโอมจะไปแต่งจังหวัดไหนคะ
ภูเก็ตหรือสมุยดี
อ๋อต้องไปใต้ ออกค่าตั๋วให้เพื่อนด้วยนะ
เดี๋ยวออกค่าตั๋วให้ตั๋วรถทัวร์
เปล่าไม่เชิญ
เออไม่ชวนดีกว่า
อุ้ยแรงฉันจะเข้าไปพังงานแต่งเธอเหมือนนางร้าย
เขาแต่งที่ภูเก็ตเธอจะไปพังงาทำไม งง เธอจะเข้าไปพังงาทำไม
หัวร้อนขั้นตอนอะไรเนอร์มันไม่ได้ ส่วนฉันนะฉันจะจัดงานฉันต้องถามจอนนี่ฉันก่อนว่าจะจัดที่ชิคาโกหรือว่าจะจัดที่ไทย เกตล่ะ ฮะ
ก็โอซาก้าบ้านเกิดอยู่แล้วปะ
โอซาก้าหรือเปล่า
ฉันจัดที่ เยอรมัน
ผัวเธอคือใคร ผัวเธอเป็นใคร
อาจจะเป็นชาวเยอรมัน
อ๋อ เออโอเค
เอาเนี่ย ยึดช่องดีกว่าในชิรามนะฮะ น้ำหอมผู้ชายที่ใช้ในวันนี้ก็คือ Dolce and Gabbana The One EDP ก็คือจะเป็นกลิ่นยาสูบหน่อย กลิ่นโทบาโค แต่ว่าให้อารมณ์ออกมาดีเหมือนแบบผู้ชายสุขุมหรู
ส่วนแน็กใช้อันนี้ค่ะเป็น น้ำหอมของ BTS จ้าความติ่งอะเนาะกลิ่นพี่จินก็คือใช้มาแบบจะหมดขวดแล้วอะทุกคนกลิ่นมันหอมมาก
แต่จะบอกว่าอันเนี้ยคือได้รับคำชมบ่อยมากที่ออฟฟิศแบบว่า อุ้ย
คือเสียงที่ออฟฟิศต้องเป็นแบบนั้นด้วยถูกปะ
อย่างนั้นเลยอุ้ย หอมนุ่มยั่วยวนมากทุกคนเขาหายกันไปทำผมหมดแล้วอะ
เดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวไปนั่งด้วยขอผูกโบ
ขอฉันทำผมทิปแล้วกัน
นี่ก็คือสวยไม่ได้สวยสู้ไม่ได้อยู่แล้ว อึส
มีฉันนั่งคนเดียวอยู่ตรงนี้ฉันมาทำอะไร
ทำผมเสร็จแล้วจ้า
เสร็จแล้วด้วย
ไม่เสร็จจ้า
<laughs> วันนี้ vlog ซะหน่อยไหม
ได้
เนาะสักนิดนึงเหมือนแบบไม่ได้ทำ vlog นานวันนี้ก็ไปงานแต่งนะคะ นี่คือ complete look ของเรา หวานหวานจ้า เราจะไปโรงแรมกันนะฮะ ถนนก็ทำอยู่นั่นแหละ เบิกงบเก่งทำแล้วก็ซ่อมทำแล้วก็ซ่อม แม่
ซึ่ง ตรงนี้ผมภาคภูมิใจมากๆครับแล้วก็รู้ไว้ด้วยว่า
รู้เลยว่าอยู่บัดดอยอ่ะถ่ายจากตรงเนี้ย
น้ำตาไหลไปด้วย
ข้างล่างพร้อมไหมครับ เออ มันต้องอย่างนี้ ต้องอย่างนี้นะครับหนึ่งสองสาม
ขออนุญาตเชิญน้องเกดขึ้นมาบนเวทีค่ะ ชื่อเกดค่ะ มาจากเป็นเพื่อนทีมแดนซ์ฝั่งพี่บัญญา ครองรักกันไปนานๆแล้วก็ มีวันที่ดี สำหรับทั้งสองคนพี่ๆทั้งสองคนก็ เป็นพี่ที่น่ารักแล้วก็ดูแลกันไปตลอดนะคะ
เนี่ย
ขอบคุณน้องเกดมากนะคะแล้วขอให้มีคนเข้ามาจีบในวันนี้นะคะ
อ้าวข้ามขั้นไปมีลูกแล้วเหรอ
เดี๋ยวถ่ายรูปกับ
อ้าวไปอยู่ก็มี เมื่อกี้แบบว่าเพื่อนตื่นเต้นมากที่ได้ดอกไม้จงพูดชื่อคนที่อยากแต่งงานด้วยเร็ว <laughs> โชว์เร็วเขาพาเขามาด้วย <laughs> เพื่อนเพื่อนทีมแดนพี่ๆทีมแดน
ดีจ้า ดีจ้า
พี่ใหญ่พูดอะไรออกกล้อง Knack Chira Channel
อยากออกช่อง Knack Chira Channel มากๆเลย
มากเป็นงานน่ารักมากเลยจ้ามันอยากด้วย
ยินดีกับ
กูวิวเยอะกว่ากูลง story ตัวเอง อะไรอ่ะตัดออก ขอยืมมือนี่สื่อ
อยากกูนั่ง
แบบว่าเอางี้ดีกว่าอยากขายอะไรขายเลยเดี๋ยวเราจะช่วย
ขายอะไรอ่ะ
ตั้งแผงขายเร็วมีเพจ
ไม่เอาอยู่กับเบส
ตอนนี้รับดูดวงอยู่นะครับทัก inbox มาได้ถ้าใครอยากดู
เมื่อไหร่จะหยุดกินคะ
มึงได้กินคำแรก
หรออ๋อหรอ
บอลเจ้าสาวเร็ว
เออปอนปอนเออ
อยากออกช่อง Knack Chira Channel มา
นี่คืออ๋อนี่คืออัดอยู่เหรอ
ใช่
เอา event
จะได้ไม่อยู่ใน vlog อยากขายอะไรไหมคะเปิดแผงขายฝากร้านอะไรอย่างเงี้ย
ฝากค่ะใครอยากถ่ายรูปสถาปัตยกรรมนะคะติดต่อได้
ขายให้ผัวให้ด้วย
บ้านเรือน
ขายให้ผัวด้วยนะไม่ได้ขายให้ตัวเอง
ไม่อยากเจอ แล้วคนหลังสุดคือ Knack Chira Channel
ไม่หยุดกินเลยนะคะ งานเลิกแล้วเจ้าสาวไปแล้วยังไม่หยุด เกลียดอ่ะ
แล้วก็กินได้เพราะว่าพุงออกได้แล้ว
ระวังไว้ให้ดีนะคะ
ทำไมหรอ
โรงแรมมันมีพวกนี้มีถุงพลาสติกค่ะ
แกงนี้ก็คือ
ช็อกโกแลตดีปะ
จะอยู่กินจนกว่าจะสุดท้าย
มันเป็นมาตั้งแต่ตอนอยู่ในมหาลัยแล้วเว้ย
แคมบูเล่หรอ
คำว่าทีมแดนไม่มีความหอม
ขอ
ทุกคนของกินแบบยังมีเยอะมากเสียดายจังเลยอ่ะ เอาละค่ะเราจะมาเก็บของกินให้หมดตรงนี้
อันนี้อร่อยแต่ว่าไม่มีช้อนที่ตักได้
มีแต่ช้อนใหญ่
มีแต่ช้อนใหญ่ใช่ไหม
ช้อนใหญ่ตักไม่ได้กูรอบที่แล้วกูใช้ตะเกียบกิน
ช่วยด้วย
อ
ร่อยใช่ไหมได้ชิมหน่อยสิ
เจ้าสาวอยู่ไหนคะ
ไม่รู้ค่ะ
ไอ้ vlog ไม่มีเจ้าสาวนะมีแต่ของกิน
รสชาติเป็นอย่างไร เชียวชวนชิมแล้ววันเนี้ยมีอีกค่ะมีอีกนี่ที่น้องกินเมื่อกี้ไม่มีช้อนด้วย อร่อยมากอันนี้อร่อยมาก ทำอะไรอยู่อ่ะ ได้ไหมไหววูบได้ไหม เทคนิคตากล้องหน่อยขอดูหน่อยดิ
เอ้ย
ได้อ่ะได้เป็นผมจะ สุดปังว่ะ เดี๋ยวตรงนี้เพื่อนจะเก็บเอง ตอนนี้เรากลับกันมาที่บ้านแล้ว เปลี่ยนเสื้อผ้าต่างๆนะคะส่วนน้อง ว่าไงเฉาก๊วย มาทำอะไรลูก bye bye พูดไปคลิปเร็ว
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง Knack Chira Channel ด้วยนะคะ ตอนนี้กี่ sub แล้ว
190,000
190,000อีกนิดเดียวก็จะขึ้น 200,000 subscriber แล้วแล้วมาดูกันว่า 200,000 แน็กจะแจกอะไร
ไม่ถามกันก่อนเลย
ไม่ถามบังคับแจก